สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด กันยานะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชม หน่อกล้วยแดงอินโดนะครับ ของเจ้าร้อยล้านนะครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับ ทีละต้นไปนะครับ ต้นที่มีใบนะครับ ก็จะมีนะครับหนึ่งนี้นะครับ ต้นนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็สองนี่นะครับ แล้วก็สามนี่นะครับ จะค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ ก็สี่นี่นะครับ สี่จะเป็นต้นนี้นะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ต้นที่ห้านะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ต้นที่หกนะครับ เพิ่งออกใบแรกนะฮะ ส่วนที่เหลือก็ จะเป็นต้นเล็กอยู่นะครับ ยังไม่ยังไม่ออกใบนะครับ ก็มาดูต้นแม่นะครับ ต้นแม่ก็ ใบล่าสุดนะครับ จะเป็นใบนี้นะครับ เป็นใบนี้นะครับ ก็ สวยงามครับ สวยงามมีเอกลักษณ์ครับ ตามสไตล์เจ้าร้อยล้านนะฮะ ก็ใบก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นใบนี้ครับ ดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็หลังใบนะครับ นี่ครับ รายละเอียดหลังใบ รายละเอียดรายละเอียด ตรงลำต้นนะครับ จะเป็นเส้นขึ้นไปครับ เป็นเส้นไปนะครับ ก็ ใบนี้ก็ ลองเปรียบเทียบดูครับ ระหว่าง ใบนี้นะครับ สีเขียวนะครับ กับใบนี้ครับ จะแตกต่างกันครับ นี่ไม่ใช่แสงนะครับ ไม่ใช่แสงสะท้อนใบนะครับ ใบเนี้ยมันเริ่มเป็นสี สีเหลืองครับ สีเหลือง สีทองนะฮะ นี่ครับ ใบนี้นะฮะ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ใบนี้เขียวเลยนะครับ ส่วนใบนี้ จะออกเป็นสีทองเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่แสงสะท้อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็น แบบนี้นะฮะ ก็เป็นความพิเศษ ก็โดนแดด แดดร้อยทุกใบนะครับ แต่ว่าจะมีบางใบที่พิเศษขึ้นมานะครับ ก็ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็หลอดใหม่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ลายพายุออกมาก่อนนะครับ หลอดใหม่ นี่เป็นลายหลังใบนะครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่เป็นลายหลังใบนะครับ นี่ก็ลาย ลายต้นนะครับ ไปยันก้านเลยนะครับ ก็ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ ก็จะเลอะเทอะหน่อย เดี๋ยวเอาน้ำมาล้างนะครับ ปลูกที่โล่งก็ <laughs> ปลูกลงดินก็ประมาณนี้ครับ จะเลอะเทอะหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยวให้ชม มุมวิวเขาครับ นี่นะครับ ที่ผมชอบถ่าย จะเป็นมุมนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็สวยงามครับ เข้ากับ วิวภูเขาฮะ ก็ เดี๋ยวผมก็จะพัฒนา หน่อนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หน่อลูกนะฮะ ผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ก็ คนที่สนใจผมก็จะเปิดให้จองนะครับ เปิดให้จองบางส่วนนะครับ ส่วนหน่อที่เหลือผมก็จะ พัฒนาปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้ลายใหม่ๆขึ้นมาจะได้ มีสีสันขึ้นนะครับ จะได้มีหลากหลายลายนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ คอยติดตามคอยกดไลค์คอยคอมเมนต์ให้กันนะครับ ก็ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นกัลยาณมิตร ต่อกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ